ผมสวัสดีครับหยกมรกตวสังกภัยครับ
อ่า ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ซ้อมอยู่ เอ่อควยบางคอแหลมครับ
อืมออกมาอยู่แถวเปิดวงเขาแหลมเลย
ครับ
แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมเราบ้าง
ก็มีน้องๆในค่ายครับ
พวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายเชื่อเนาะ
ครับ
ค่ายนี้อยู่ตรงไหน
ค่ายอยู่ตรงไหนครับตรงแม็กซ์สิบเอ็ดเลย
โอ้โห ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ปีนี้ยี่สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ปล่อยห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
อ่าวันนี้เลยต้องมาเจอกับปืนใหญ่นะ เคยต่อยกันยัง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ดูมาบ้าง
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มวยเข่ามวยบู๊ครับ
วันนี้มาเจอน้องเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ต่อยตามเกมครับ
อ่า มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้ยเวทีเนาะ
ตีนซ้าย ครับผม
ล่าสุดต่อยไว้ที่
รามเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรน้ำโชคครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้เพชรน้ำโชคมา
พลาดแพ้คะแนน เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ว่าเวทวันนี้เลย อืม แล้ววันนี้มาร้อยยี่สิบเอ็ดถ้าเกิดเช่าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เอ่อเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ประมาณไม่เกินปอนด์หนึ่ง
อืม ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย ร่างกายไฟต์นี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เต็มร้อยยัง
ยังครับยัง
ประมาณแปดสิบ
แปดสิบได้
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อมครับ
ไม่เกิดกี่ไฟต์แล้วของเรา ตอนนี้ติดต่อกันเลย
สามไฟต์
ติดเลยใช่ไหมวันนี้ก็ต้องเกิดแล้วนะ ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โลครับ
ประมาณ ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยบวก
ครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับเอ่อฝากเพื่อนพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยครับ FC ทั่วประเทศครับซอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับมื้อแรกเชียร์หน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
อ่าวันนี้คู่เอกช่องทู
ครับ
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับปืนใหญ่พอละวุนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอละวุนครับ
อยู่ที่
ขอนแก่นครับ
อ่าตอนนี้แล้วมีใครไปอยู่เป็นคู่เป้าคู่ซ้อมเราที่นั่นตอนนี้
ก็เยอะนะครับปัญหาไม่ใช่ครับครับ
เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายเชิญเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเรา
ยี่สิบสองปีแล้วครับ
สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
หมอหมอฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอรุ่นพี่เขานะ
ครับ
หยกมรกตไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรก
ใช่
ได้ศึกษาเกมการต่อยพี่เขายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือตีนซ้ายนี่แหละครับ
เดี๋ยวว่าวันนี้วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ไปเรื่อยๆของเรานะครับ
ก็ต่อยเหมือนตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาบนเวทีเนาะ
ครับ ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่รังสิตนี่นะครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับนิโรธครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
ใหญ่ไปไหม
ก็พอดีครับ
พอดีเลยถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ครับ น่าจะพอดีนะครับ
มาพอดีมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟต์นี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะรุ่นพี่นะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบไฟครับ
คนจังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้สู้เต็มที่ครับ
เอ่อคู่เอกช่องทูนะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ